สวัสดีค่ะ สุดเศร้าสาเหตุการเสียชีวิตของแอ๊ด ดาวศุกร์ จากไปในวัย 79 ปี วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 68 เพจเฟซบุ๊กดาราภาพยนตร์โพสต์ข้อความระบุว่าแอ๊ด ดาวศุกร์ หรือดารุณี เจริญพานิช คอลัมนิสต์ชื่อดังของนิตยสารดาราภาพยนตร์ เจ้าของคอลัมน์ดาวศุกร์ตอบปัญหาดารา และอดีตบรรณาธิการโต๊ะบันเทิง หนังสือพิมพ์สยามรัฐ และอดีตประธานชมรมนักข่าวบันเทิง จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งเมื่อเวลา 14:17 น.ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 สิริอายุ 79 ปี สำหรับกำหนดสวดพระอภิธรรม 5 คืน ณ ตึกสุคติสถาน วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ พระอารามหลวง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ เวลา 16:30 น.พิธีรดน้ำศพเวลา 18 นาฬิกา สวดพระอภิธรรมวันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568 สวดพระอภิธรรมเวลา 18 นาฬิกา พิธีฌาปนกิจวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ ณ เมรุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ พระอารามหลวง หมายเหตุ งดพวงหรีดตามนโยบายของทางวัด ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณ New NTH ค่ะ